สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับครัวป่าลิ้นจี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาหา เราจะมาหา เราจะมาหา ผู้จัดการสักหน่อยผู้จัดการทำอะไรอยู่เนาะ สวัสดีครับผู้จัดการทำอะไรอยู่ครับ เหมือนไหม เหมือนรายการเหมือนรายการเขาไหม
อ๋อ สวัสดีค่ะสว
สวัสดีครัวป่าลิ้นครัวป่าลิ้นจี่ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ตับกหุ่ง
ตอนนี้ ผู้จัดการจะทำอะไรกินครับนี่
นี่ จะตำส้มตำกินกับแคบควาย
อ๋อแคบควายวันนี้เราได้ของฝากจาก
จากครัวป่าไผ่
ครัวป่าไผ่ นะครับเป็นแคบควาย
อืม
ที่น่ากินมากยกมาโชว์เลยสิว่าเป็นยังไงไหนไปดูเลยสิ
อ๋อเดี๋ยวกัน
อืม โอ้ยังไงมีการดมมือก่อนบอกก่อนจับ
<laughs> ไม่กินปลาร้าไง
นี่คือ หนัง ปองงัวครัวป่าไผ่
แคบปอง
อีกาเหมาะขนาด
หนังหนังปองงัว
อืมจากครัวป่าไผ่
อ๋อ
นี่พี่น้อง
เราได้ของฝากมาสองถุง
หนังปองงัวจากครัวป่าป่าไผ่นะเขามอบให้เรามามันก่อนวันนี้เราจะมาลองทอดกินดูว่า
ใช่
มันจะพองเหมือนในคลิปที่เขาทำกันหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าของเขานี่ สุดยอดเลยนะ
อ้าวขายดี
อืม
จนซื้อที่เป็นสิบไร่แล้วเนี่ย
เนาะทำโรงงานด้วยนะได้ทำโรงงานแล้วเนี่ย
เนี่ย ครับ หนังควายจี พยายามจะเปิดคลิปมาเหมือนครัวป่าไผ่นะไม่รู้เหมือนหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับครัวลิ้นจี่แล้วของเราต้นลิ้นจี่ไง
แมน
ลิ้นจี่พันค่อมนี่พี่น้อง
โอ้เดี๋ยวจะได้กินมาแล้วเด้อ
ใครจะได้กินแล้วนะเดี๋ยวให้ผู้จัดการสับมะละกอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูว่าหนังปองนะคนเหนือบนห้องหนังปองเวลาทำ อันนี้จริงๆน่าส่งให้พ่อนะเนี่ย หนังปองนี่ก็คือหนังวัวเอาไปตากแห้งๆนะครับแล้วทอดมามันจะมันจะพองๆขึ้นมาคนเหนือคนเหนืออะไรห้องว่าหนังปองนะครับ
กินกับน้ำเงี้ยวอ่ะเธอ
กินกับขนมจีนน้ำเงี้ยวกินกับขนมจีนน้ำยาป่ากินกับ น้ำพริกหนุ่ม กินกับอะไรอีกอะกินกับข้าวกินกับน้ำพริกน้ำพริกอ่องได้หมดกินเล่นๆก็ได้
ใกล้ปีใหม่นี่
กับแก้มก็ได้อู้ได้เยอะนะครับไปดูหนักหนักอึ้งเลยเป็นถุงครึ่งกิโลมั้งหรือว่าโลนี่ครับ นี่ถ้าลองเข้าไปดูในเพจของเขาได้นะ
ใกล้ปีใหม่เมษานี่เอาไปเป็นกับแก้มลุงเด่น
อีกาหม้อขนาด เนี่ยเดี๋ยวเราจะทอดดูว่ามันจะพองขนาดไหน
ทอดให้ อืม
นะเดี๋ยวรอดูครับพี่น้อง รอผู้จัดการสับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเป็นคนลงมือทอดเอง
โอเค
จะได้รู้ว่าพองขนาดไหนอืม
แคบป้อง
สมเขียวสมเขียวก่อนจะกินทอดครับพี่น้อง มะม่วงแก้วขมิ้นจากประเทศไทยมั้งนี่เนาะ ไปซื้อที่ตลาดร้านเมืองเขาขายก็เขาก็ขายกิโลสิบบาทเองนะ
เขาก็สิว่าเอามาแต่ทับทุนบ่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ขายกิโลสิบบาทครับผมซื้อมาตอนงานบุญพระเวท
อืม
กินไม่หมดพี่น้องดู โอ้พี่น้องเบิ้ง
เหลือง
แก้วขมิ้น
เหลืองคือขมิ้นเนาะ
อืมขมิ้นนั่นแล้วนี่ มันออกหวานแล้วนะจิ้มกับน้ำปลาหวานนี่ทำเองนะครับกะปิ จากระยองครับอืมนี่เห็นไหม
มือหนึ่ง
อะ
เดี๋ยวกินอยู่ว่าแม่อันนั้น
เคี่ยวกะปิ <laughs> ครึ่งวันนะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
นี่เก็บกลับกล้องไปกลับกล้องมา
อืมเปรี้ยวเยอะๆอืมอร่อย
แซ่บแล้วแก้วขมิ้น
อืม อย่าได้สิ มา เหงาหน่อยสิสวง
มันเป็นแต่สวงโอ้เอาไปขายน้ำตกไหมลูกละสิบบาทเนี่ย
เอาไปขายที่สะพานได้นะเธอนี่ที่เขาเล่นน้ำกันนี่
หิ้วแล้วก็เอาห่วงยางไว้เนาะ
อืม
เอามะม่วงบอกสิบบาทสิบบาทหน่วยละสิบบาท
ถ้าน้ำจิ้มอย่างนี้ได้ขายดีแน่นอนเลย
น้ำจิ้มโรงเรียนใส่ รู้ไหมใส่กุ้งอะไร
กุ้งยัง
กุ้งจากต้นเลสาบ
อ๋อเหรอ
เออที่เราฟิตมาพี่ก็มาใส่ฟิตต่อแล้วพี่ก็มาคั่วแห้งๆแล้วก็พี่ก็เอา กุ้งเรือใส่ไปในนี้ด้วย
อ๋อ โทษสิ
นี่ กุ้งจากต้นเลสาบด้วยนะ
โอ้น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ทำไม่เยอะนะอันนี้แบ่งมากินหน่อยเดียวทีละหน่อยทีละหน่อย
อื
กะปิน้ำปลาหวานของแท้
ม อืม
อืม
อืมมาเนี่ย
อืม น้ำปลาหวานสูตรทำเองครับใช้กะปิเคยแท้ อืม อ่ะว่าไหน
คือตำบักหุ่งหรือเปล่าคือบักม่วง
อืมอืม น้ำปลาเอ้ยกับน้ำปลาหวานอร่อยกว่าออกอร่อยกว่ากันเยอะ อืม แซ่บแท้ครับพี่น้อง
หิ้วไปขายตามซุ้มตามซุ้มเอาบ่จ้าซาบาทซาบาท ได้เงินมาละลายอยู่ด้วย
ถ้าเจอสาวๆก็
แจกฟรีป่ะ
ไม่ไม่เอาแจกฟรี ให้เบานำผู้เบา แก้วขมิ้นช่วงนี้หน้าร้อน มีมีวิธีเดียว ดับร้อนได้ก็คือต้องกินมะม่วง
พอผู้บ่าว ที่ทิพหาทิพกับสิแจกฟรีกัน
อ๋อ
ฮ่า
อืม อืมครับฮะร้อนแล้วนะ
อืม
พอเลยไหมพี่น้องเรามา ฉีกง่ายเวลาจะใช้มาก็นี่แค่ฉีกครับ น้อง น้องแสนคนนี้จะทำ โรงงานเลยนะเขามีโรงงานผลิต แค่ปองโดยเฉพาะเลยนะต้องมานานร้อนๆหน่อยนะครับพี่น้องเนี่ยเอามันจะเป็นอย่างนี้ กบฟังเสียงก่อน
กรอบอยู่นะ
กรอบมากหนังควายยังทำเอาหนังอะไรมาทำให้มัน ดู
อืม
ฟังเสียงให้มันกรอบอย่างนี้ได้เราลองทอดเราไปดู น้ำมัน ต้องเอาแบบนี้แหละเออพอดี
พอนะมันจะปองก็
เดี๋ยวก็จะพองขึ้นมาโอ้กรอบมากเลยอ่ะ
เออพองละเริ่มพองละเออ
พี่เร่งไฟได้นะ
โอ้
ไม่แพงนะเขาขายถุงละร้อยห้าสิบบาท
เท่าไหร่
โอ้ โอ้โอ้เลยส่งมาให้พ่ออันหนึ่ง พอมานี่มากเลยเนี่ย
โอ้ยพองเร็วจริงๆอ่ะเพราะอะไรมันเลย
เบาๆเอาไฟเบาไฟ
โอ้ใหญ่ด้วย
โอเค เขาขายดีออเดอร์เขาจนแบบ
คนกินมีเงินเป็นสิบล้านเนาะ
โอ้ ฮัลโหล ทำใครทำน้ำเงี้ยวเนี่ย หรือว่าอยู่ต่างประเทศต่างประเทศอะไรเนี่ยอยากจะพกไปอยากกินแค่หมูแค่หมูเลยนะ ง่ายเลย เห็นไหม ทำยังไงไม่รู้เนาะจะได้ไปแอบเยี่ยมโรงงานสักวันหนึ่งอยู่เนี่ย ทอด โอ้ใส่ไปไม่กี่ชิ้นเองครับพี่น้องได้มาเป็นแบบ เต็มเลย สีเหลืองเลยเธอ โอ้โห นี่พี่น้อง
โอ
ฟังเสียงครับ
้
กรอบกรอบเลยอ่ะ
เหลืองอร่ามชามน่ากินมากเลย
อ๋อ น่ากินมากเลยอันนี้ทอดแค่นิดเดียวเองนะอันนี้แค่ เขาเรียกว่าลองทอดดู
หยุมใส่นิดเดียวนึง
หยุมใส่น้อยเดียว ยังเหลืออีกเยอะเลย ฟังเสียงนะตอนที่มัน ตอนที่ยังไม่ทอดพี่น้องมาดูใกล้ๆแล้วกันนะได้ดูแค่นั้นพอโอเค อ่ะ เสียงมัน หนังวัวหนังควายอะไรมันจะแข็งขนาดนี้เลย
เหมือนเหมือนหินเลย
เออนี่ เสียงมันหินเลย
อ่า
อืม ทอดเก็บไว้ เวลาจะกินก็เอามาทอดที่เหลือก็ไม่ต้องกลัวมันเสียครับเนี่ย มันอยู่ยังไงก็อยู่ได้นี่อันแค่นี้เองอ่ะ
ถุง ถุงถุงแบบเออถุงเขาก็แบบดีเลย
นี่
อย่างดีเลย
อันแค่นี้นะทอดมา ไม่ใช่เล่นเกมนะครับเนี่ยอันนี้ของจริงคือทอดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ใหญ่อย่างนี้จากอันเล็กๆเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะกล้องนะ
ค่ะ โอ
อืม้ อืมเขาหมักเกลือมาให้หน่อยนะนะ
อื
อืม
ม
เส้นทางสู่ความอร่อย
ลุงลุงเด่นลองซูมใกล้ๆมีมีมีอะไรที่สั่งไหม
อืม กินเข้าไปครัวแบบไผ่นี่แหละ
อืม
อีกาเหมาะขนาด เดี๋ยวพี่จิ้มให้ดู สมมติว่าสมมติเราไปซื้อมานะ สมมติเราไปซื้อ แค่ปองมาจากที่ไหนที่ไหนสักแห่งนึงเราไม่รู้ เราชิมดู อ๋อนี่กินได้แต่กะ อืม หรือมีบางช่วงที่ต้องกล้องต้องต้องมาใกล้ๆนะ อันนี้กินได้แต่กันนี่เออ อีกาเหมาะขนาด
อืม ฉายาไออะไรนะ เขาเรียกว่าท่าของเขาเหรอ
อืม อืมอ๋อ กินกับ
นี่แค่นี้นี่ไม่ต้องทอดเทละลายเลยนี่ทอดเทละซ้ำนี่อ่าเพราะ
อ้าวไม่บอก อะไรเหรอ
ถ้าทอดเยอะเดี๋ยวมัน มันจะหดมันสิบ่กรอบ เอาตามเลย อุ้ยอุ้ย
ใกล้จะปีใหม่แล้วนี่ส้มตำซาดิสเธอเห็นเหรอเมื่อกี้
โอ้ย เห็น
ออกมาก็ใส่เข้าไปคือ
วันนี้เราจะตามดีกว่ามาว่าคือ
อืมเออดีแล้วอ่ะ โอ้ล้ำล้ำล้ำเดี๋ยวให้ผู้การชิมดูก่อน
ไหน
กรอบกรอบ
ขอชิมเด้อ อืมหอมด้วย อืมเค็มนิดหน่อยเค็มนิดนิด อืม
อ่ะทำท่าด้วยสิ
อีกะยังไงอ่ะ
นี่อะไรก็ได้แล้วแต่เธอ
<laughs> อีกาวอขนาด อืม กินกับน้ำเงี้ยวนะ
อืม
พรุ่งนี้นะทอดไปแล้วก็ไปกินน้ำเงี้ยวยายปูนะ เออ
อืม
อุ้ย แต่ว่าแค้น แค้น
อืมมันต้องมีน้ำด้วยเนาะ
<laughs> มันต้องมีน้ำมากินน้ำ โอ้น้ำมะตูมเนาะ
อืม
อืม แต่ว่ามันกรอบมากเออ กรอบแล้วก็ เขามากินกับข้าวเหนียวเลยก็ได้
ไม่ได้ละ
แค้นไปเลย
ได้อยู่แต่ว่าต้องมีแกงมีน้ำพริกอะไร แจมให้หน่อยแล้วต้องมีน้ำอยู่ให้ด้วยสักขวดอย่างเงี้ย มันเป็นผงเนาะ
<laughs> มันเป็นผง
ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณโบราณพี่น้อง แค่มีแค่หมูเนี่ยก็ไม่อดตายแล้วเนี่ย เนาะเราไปทอดกินไหนก็ได้ครับเป็นภูมิปัญญาครับ ต้องคนทำเป็น ต้องคนทำเป็นด้วยนะมันถึงจะเป็นอย่างเงี้ย เราต้องรู้วิธีทำด้วยอย่างเราไม่รู้วิธีทำได้ผมไม่เคยรู้ว่าเขาทำยังไงนะเนี่ย
น่าจะเอาหนังไปต้มแล้วก็ไปตากแดดนะลุงเด่น ไปอบ
ข้าวเสียงครับ
ลุงเด่นก็ต้องแอบไป ลุงเด่นต้องแอบไปนั่น
เดี๋ยวพี่ก็จะขายหนังปอกแข่งไอ้แสนอีกแหละ
เอาที่จริงเราอันนี้ก็ได้นี่ลุงเด่นทำน่ะแคบหมูได้ไหม
แข่งเขาอ่ะฟังเสียงนะครับ
<laughs>
เอา แทงกับแทงนะ
แทงไง
เธอชอบไม่ใช่เหลือฝ้ายไม่เห็นมันไป
ยูใส่ว่าอีกแล้วล่ะตลอด
เห็นเธอไปบ้านศพบ้านอะไรเห็นเธอแวะตลอดนะ
แล้วเธอแหละ
เอาไหมไหม
มาหาใส่หลายคนอื่น
เอ้ยยัง เอาเดี๋ยวมันไม่เหมือนปะเอา เออ อ่ะ
ยัง
ได้เสียได้เสีย
ยังเอา
พูดเลย แง้มแง้มแง้มมึงดู
กระหนัง ควายไหม
อ๋อ หนัง หนังสี่ หนังสี่หก โอ้สิบเอ็ดไฮโลซ้ำบัตรทีนี้
แต่มาหุ้งกี่ก็แคบหมู
เดี๋ยวไปน้องเด้อ
แคบควาย โอ้
ช่วงนี้ปลาร้า กำลังโหมีปลาร้าอีสานแท้ๆต้องจังซี่ครับพี่น้อง
ไม่ให้ ไม่ให้ยายทันใส่เยอะนะ
โอ้หอม เดี๋ยวแมงมาเดี๋ยวแมลงมาแล้วนะเนี่ย
ปิดไว้
นะใครสนใจไอ้ตัวนี้ก็ไปสั่งลองของเขาไปชิมดูครับใช้ได้ นี่เดี๋ยวไปฝากแม่ด้วยนี่ เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่งตัวคือบอ เอา น้องแสนจะบอกว่าเสียของหมดเขาเลย เดี๋ยวจะไปฝากแม่ถุงนึงเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกินข้าวเสร็จนี่จะไปบ้านย่าก่อน อ่ะกรอบกรอบกรอบของแท้พี่น้อง
กรอบของแท้อีหลี
อ่ะ คือบ่โอ้พี่อยากเล่นอันนี้
คือ คือเยอะ
ฮะ เดี๋ยวอืมเนาะ
เอาไปเล่นกับพี่วัดไป
อืม อ่ะมามามาเคลียร์เคลียร์ พยักพยักอย่างกับยักเอาเด้อ อืม น่ะโอ้เสียงม่วนม่วนเว้ย
ไก่ฮอดเทศกาลแล้วเด้ ส่วนมากเขาจะชอบเล่นปีใหม่นี่แหละ
เรื่องเงินผิดกฎหมายบ้าเปล่า
เอาเหรอ <laughs> ผิดกฎหมายเหรอ ลืมข่าว
จะไปเล่นไหนที่ไหนปีใหม่ที่บ้านอยู่ตรงไหน บอกมาสิ บอกมาถ้าบอกมาเอาแบงค์ย่อยมาด้วยสองร้อย
อ่า
เอาแบงค์ยี่สิบแบงค์พี่สองร้อย อืม เสียงเหมือนเหมือนนะ
เดี๋ยวอี
แข่งเป๊กจะทำ เดี๋ยวให้พี่วิเคราะห์ก่อนนะ ไม่น่าจะต้ม น่าจะเอาหนังวัวมาแบบ เอ่อ เอาน้ำร้อนบ้างเนาะขูดเอาหนังมันออกทำความสะอาดขนมันออกให้หมดก่อนแล้วก็
เอาเหรอ
ลืบเอาข้างในมันออกให้หมดให้มันสะอาดนะใต้หนัง
อะไร อะไรคือลืบ
แล้วก็ แล้วเขาต้องเขาจะตัดตอนมันแข็งหรือเขาตัดตอนไม่แข็งไม่รู้เนาะ
ไฟบ่อไฟว่าอั่นไฟไฟว่า
มันแข็งโอ้แข็งยังไง เออ อืม
ไฟว่าอั่นเขาสิซอยก่อนซอยแล้วบัดนี้เขาก็จะเอาไปต้ม
ไม่ โอ้
โอ้ย อุ้ย
โอ้ คือแบบแข็งแบบอย่างนี้เก็บได้เป็นพันปีพี่น้องอันนี้ยิ่งกว่ากระเพาะปลา กระเพาะปลาบอยท่าพระจันทร์นนท์การันตีเลยแข็งอย่างนี้เลย
อร่อยอร่อยอร่อย
อีกสักร้อยปีนี่ โอ้โหมันแข็งจนเป็น
โอ้ สิบ่ได้ขายได้เงินหลายตัว
กูอยากให้กล้องเห็นตรงนี้ครับมัน
มันใส
แข็ง แข็งจนจะเหมือนเหมือนเพชรไปแล้วเธอ
อืม
ตากยังไงให้มันอย่างนี้ได้เนี่ยอบ
เหมือนเหมือนแก้วเหมือนหยังเป็นซั้นเนาะ
อืมเหมือน เหมือนขวดแก้วไปเลยนะฟังเสียงมันแล้วกันอ่ะ โอ้ แต่ว่าโดนความร้อนมามันก็จะ ทำปฏิกิริยาให้มัน
ขอยืนเด้อ ตำบักหุ่ง
ทำปฏิกิริยาให้มันเป็นอย่างนี้พี่น้องดู นี่นะ เออ เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมชมโรงงานสักหน่อย
เขาเตะเขาไปบ่ล่ะ
เขาเนาะ
<laughs> เดี๋ยวลุงเด่นจะไปแอบลักสูตรเขาเจ้า
อืม ฮะ
เขา
บะแอบละลักอีหลีนี่แหละ รุ่นนี้ไม่มีแอบ
เอาเลย
เอาเลย
มา
ซื้อกิโลนี่ถุงถุงร้อยห้าสิบบาท เอามาทอดโคตรคุ้มเลยเนี่ยก็ขายได้สามสิบบาทแล้วเนี่ย
อืม
ทอดไปแค่นิดเดียวเอง
เดี๋ยวน้ำปลาร้าลงอีกนิดนึง
เอาละคุณแสน ถ้าออเดอร์เข้าบอกว่ามาจาก เอฟ ซี โรงเรียนนี่ขอสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคุณแสน พ่อพ่อด้วยนะ ขายได้เยอะๆก็ สิ้นปีมาก็แวะมาเยี่ยมหน่อย น้ำปลาหวานมะม่วง
มา เอาเอา
อืม
เอาเอาหนังปองออก
อืมใส่นี่เหรอ
เดี๋ยวเราได้นี่
ใส่ในอันเล็กได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ มันจะล้นไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะลุงเด่นห้าขวด
อุ้ย ภาษาอีสานมาละคำ ถึงก็หันก็ไปให้กล้องดูหน่อยสิ
เอา ถือบ่ถือจานบ่ล่ะ
ถือ เออมีเต่าแถวนี้เลยเหรอเธอ
เหม็นแต่ <laughs> เหม็นบ่ก็คนเฮ็ดเวียกหมดมื้อเนาะ
ไม่ได้เหม็นบ่พูดเล่นเฉยๆ อืมมาเริ่มพี่น้องแล้ว
แซ่บบ่
อืม
โอ้ย
มีแต่แนวแซ่บๆ
ลุงเด่นน้ำหนักขึ้นเพิ่นว่าน้ำหนักขึ้นโลนึง
น้ำหนักผมขึ้น หกสิบเก้าจุดเจ็ด จะชั่งมาไหนก็หกสิบเก้าจุดห้า หกสิบเก้าจุดเจ็ดอ่ะ เมื่อวานไปชั่ง เจ็ดสิบจุดห้า ขึ้นมา ถึงแม้มันจะขึ้นมากิโลเดียวแต่มันก็ดูดู
โอ้
มันมันอยู่ที่ท้องอ่ะ
อันนี้ออกเอานี่ออก
ตอนนี้มันมาอยู่ที่ท้องกิโลหนึ่งแล้ว เฮ้ยเอาเก็บก่อน
อืมเสียดายมันอ่ะได้
วันนี้เก็บไว้ได้เป็นสิบปีนะ
โอ้กรอบดีมากเลยอะ
การันตีได้เลย ซื้อไว้ตอนนี้เกิดว่ามีอะไรขึ้นมานะ อย่างช่วงเมื่อก่อนเป็นโควิดไม่มีอะไรกินเนี่ยมันทอดเนี่ยได้อยู่ได้นานอ่ะ
มีอะไรอีกอะ อ๋อ ใส่มือเลยเนาะไม่ต้องซ้อนดอก กินก็แคบป้อง
เดี๋ยวพี่จะเอาถุงนี้ไปให้แม่
ไปเลย อุ้ย
แม่บอก
กินได้โดนได้นะ
แม่บอกไปแล้วซื้อหนังแคบแคบได้มาให้หน่อยแคบควาย
อืม
บอกแม่ไม่ต้องไปลาวแล้วซื้อนี่เลย
อืม
อืม
อืม เข้ากันเข้ากัน
ตำมะฮุ่งกับแคบนี่บอก
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้อ๋ออืมเอาว่างจะไม่ได้ยืดกัน
อยากโซนะ
รู้ไปแดงเฮียใส่แคน เข้ากันมั้ง
อืม อืมเข้ากันอยู่นะ
อืม
เนี่ยคางรั่วๆพ่อ รั่วไหม เห็นแบบกินอะไรก็
อืม
นี่พี่ช่วยปิดปิดให้อ่ะ
อืม ยังไม่อ่านกาว
งั้นพี่ปะพี่ปะปะให้เอาไหม
<laughs> มันอ่านกาวมันอ่านกาวเอาช้อนก็ได้นะเนี่ยช้อนอันนั้นของเธออยู่ให้นะ
อย่างเราเนี่ยไปกินข้าวโรงแรมก็ไม่ไหวนะ
ไม่ได้
พี่ว่าเธอยิ่งเธอนี่กินข้าวโรงแรมไม่ค่อยได้นะ
<laughs> เฮีย
เอาลุ้นลุ้นครับพี่น้องลุ้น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 เออ
อืม ชอบหวายคนนี้
อืมอืม
<laughs> ยา อ่ะ
เวลากินส้มตำอิ่มเนี่ยอยู่ตรงนี้มันกินได้อีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
เอิ้นจะทอดไปกินน้ำเงี้ยว อืม
มีราคาส่งไหมเนี่ยผมจะมาติดสติ๊กเกอร์ใหม่ แสนครับมีราคาส่งไหมครับ
ครัวโรงเรียนบอกไหม
อ่าโคโรงเรียนนะเนาะ เดี๋ยวใส่ไปโคโรงเรียน
ลักลอบเอาของคนอื่นเดี๋ยว
ฮะ
ลักลอบเอาของคนอื่นเดี๋ยว
ใช่ บอกแล้วเขาก็ซื้อมันมาก็ขายถุงไม้เขาก็เขาก็ได้หลายกว่านี้ใช่ไหม
อ๋อได้ได้ก็
อืม
เจ้าของต้นฉบับ
บอหน้าเอาถุงใส่ให้มันถุงหลายๆนะ
<laughs>
แต่อันนี้เป็นของฟรีเนี่ยเขาให้มาฟรีนะเนี่ยเป็นของฝากให้ตอน
มาเที่ยวหา
ครัวป่าไผ่มาเที่ยวหาครับไม่มีโอกาสได้ทอดสักทีวันนี้มีโอกาสได้ทอดละ เก็บไว้แต่ว่าเขาบอกว่าเลยเก็บได้เป็นสองสามปีห้าปีไม่เสียครับเพราะว่า เมื่อกี้เราลองปาดดูข้างในใสเหมือนเพชรเลยอะ แสดงว่า
อืม
ไม่มีเชื้อราไม่เชื้อราไม่ต้องห่วง
เวลาเราเปิดแล้วเราต้องเอาไปใส่ตู้เย็นไหมหรือว่าเก็บไว้ข้างนอกก็ได้ไม่รู้เนาะ
ไม่ต้องหรอก ขอไว้ที่แห้งอย่าชื้นแล้วกัน
อืมเพิ่นเลย เพิ่น
อืม
เดี๋ยวต้องให้เสี่ยวัดมาลองชิม
อืม
เดี๋ยวเจ๊มนกับเสี่ยวัดมาก่อน เจ๊อ้อยคือพ่อมาว่ะ
เจ้าไอ้ไปทำผม
เออลูกค้าไปสระผมอะ ติดลูกค้า
อันนี้ไปดูหนังกันโรงหนังดีไหมเธอ
<laughs> กินแค่นั้นนั่นบ่
ป้าพรนะ
อืม
ไปดูโรงหนังกันทีก็ พระเอกกับนางเอกเขากำลังจะ อะไรเขาเรียกว่ากำลังจะอะไร กำลังจะ in love กันนะไอเราก็อยู่ข้างๆ เจ้าบ่าวกำลังจะจุมพิตเรา อันนั้น
<laughs>
อันนี้ อันนี้ห้ามยิ่งกว่ามือถือนะอย่างงี้เนาะ
เสียงดังรบกวนคนอื่น
มันดังกว่ามือถืออีกเนี่ย ดังกว่ามือถือในโรงภาพยนตร์อีกนะ อืม
อืม
แซ่บแต่ว่าเป็นผุยผงมาก
<laughs> ต้องกินก็น้ำ
แต่อร่อย
ต้องกินที่แบบมีน้ำน้ำ
ถ้าได้ น้ำอารมณ์ เย็นๆนะพี่ว่าน่าจะเข้ากันดีอยู่ ต้องกินกับน้ำเงี้ยวครับ กินกับน้ำพริกอ่อง
กินน้ำพริกอ่องกินน้ำเงี้ยว
อืม
กินกับตำมะเขือ
อ่า
น้ำพริกหนุ่ม
อืมนุ่ม ขอน้ำด้วยนะ
น้ำอืม
น้ำมันเฉยๆน่ะน้ำเปล่าเนี่ยแก้วนึง
<laughs>
อืมหม้อหนึ่ง แล้วทอดใหม่ๆอย่างนี้มันหอมไหมเนาะมันกรอบแล้วมันหอมดี
อุ๊ยปลาร้าโซเฟียจะหมดแล้วทำยังไงนี่ติดใจ
อืม เวลาเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังสร้างบ้านอยู่ หรือว่าทำโรงงานอยู่ทำทำถนนอยู่ ถ้าตอนเย็นมาได้เลี้ยงช่างอ่ะ
อืม
แนะนำซื้อไปเลยครับ ตอนเย็นมาก็ทอด อ่ะ แค่นี้ แค่นี้ วึบ เสิร์ฟให้กับคนงานเขาเนี่ย
เหมาะขนาด
ให้เขากินกับเออ
อืม
ให้เขากินกับบักสองสาวเขาน่ะ มีแฮงแล้วเนี่ย
ฮะเหมาะขนาด
เขามีน้ำร้องคอไง ไม่รู้
อ๋อ <chuckles>
บางทีไม่รู้จะเอาอะไรไปให้คนงานเวลาเขามาทำบ้านแล้วอย่างเมื่อก่อนเนาะ ตอนเย็นมาก็ต้องหา
เฮาก็เอาหนังควายจีนเด้
เออแล้วก็หนังควายจีมันกว่าเขาจะจุดเตาได้กินยากไง
<chuckles> กว่าจะได้กลับ
เออ เอาเนี่ยทอดเลย ของตอนทำบ้านสวนก็ทำตรงเนี้ย หมดหนังควายจีไปเยอะเหมือนกันนะลุงหมายกับ <laughs> ยายบีบ ฟืนที่อยู่แถวๆนี้ก็ตอนเย็นมาก็เผากันละ
เออ อืม
พี่ทดสอบดู
ไว้ให้แต่คนอื่นน่ะ
ธรรมดา
ปากเธอลวกอ่ะ
ลวดเอาข้างไม่ได้ลวดเอาข้างตรงนี้ เดี๋ยว วันสองวันนี้จะพาผู้จัดการ พายายพาปองคุณไปเล่นน้ำกันที่เชียงรายมีที่ที่เล่นน้ำแบบใสๆหลายที่ครับน้ำตกขุนกร ไปล่องแพเปียกแม่สวย
อืม กำลังเป็นกระแสเลยเนี่ย
อ่าไปเที่ยว เชียงแสนเขาก็ล่องแพเหมือนกันล่องเลาะน้ำโขงเลย
หรือว่า
แต่ถ้าอยากใสๆก็คือไปแพแม่สวย ไปล่องแพเปียก สวยสวยมาก
หรือไปข้ามตกก็ได้
เออน้ำตกเป็นน้ำตกห้วยแก้วไหม ไปไกลแต่ว่าสวยดีอ่ะเย็นดีอ่ะเอาโฟไปออกกับข้าวไปปิกนิกอยู่นู่นชวนปองคุณไปด้วย
น้ำตก น้ำตกขุนสอนน้ำตกไหนก็ได้
อืม เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะลงจะเริ่มไปเล่นน้ำแล้วครับ แต่ว่า อี พี การเดินทางของเราไกลอ่ะมีแน่นอน แต่ว่างานผมยังไม่เสร็จผมผมขอเคลียร์งานอีก สักนิดหนึ่งก่อน ก็อยู่บ้านกระตองกระแตงไปก่อน
<chuckles>
หาเงินก่อน แล้วก็เคลียร์งานด้วย
หาเงินค่าน้ำมันเดินทางก่อน
หาเงินค่าน้ำมันรถก่อน ถ้าอยู่ทางใต้มีที่ให้จอดแคมปิ้งบอกด้วยนะครับจะเอารถบ้านไป
โอ้
อืม
มันบ่แม่นนี่เด้นี่
อืม
กินไปกินมา มันมันมันอิ่มอยู่เด้นี่มันอืดอยู่เด้เนาะ
อืม อืมอิ่มอ่ะ พูดแล้วอิ่มอ่ะทำไงเนี่ย
มันก็บ่เปลืองนะมันก็ได้หลาย
อืมช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็รีบๆกิน เดี๋ยวถ่ายคลิปต่อ เดี๋ยวถ่ายช่องหลัก
อ้าว ใกล้ตายแล้วนี่ กิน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 
เดี๋ยวปิดคลิปว่าไปถ่ายเปลี่ยนชุด ถ่าย ช่องหลักต่อ มีหลายอย่างกันนะ <laughs> เดี๋ยวเบื่อบรรยากาศก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ ไปไหนดีวะ
ไปทุ่งนา
ตรงนี้ก็สวยนะเธอบนนี่บนฟ้าเนี่ยสวยนะ เดี๋ยวพี่จะให้ช่างมารื้อตรงนี้ออกหมดไหมไม่ต้องเอาแผงกั้นออกละ มันเกะกะ แผงกั้นนั่นแหละ
เพิ่นกันได้ อันใด
นี่แหละ ราวระเบียงนั่งอ่ะ
เพราะว่า
มันเกะมันแบบมันบังอ่ะ
บ่ได้นั่งแม่นบ่
อืม
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดไว้เนาะนั่ง
กลายว่า เออมีเฉลียงออกไปแล้วก็ตรงนี้ที่ข้างบนนะครับชั้นสองสองมันเป็นอย่างนี้แหละไม้เดียวกันเลย แล้วมีเฉลียงมีที่ยื่นออกไปแบบจิบกาแฟ
อืม
นั่งดื่มอะไรแล้วก็มองวิวก็สวยจริงนะ
แต่ก็บ่ได้มองเลย
แต่ว่าไม่เคยไปนั่งเลย หมดตังค์เยอะเลยตรงเนี้ย
บ่มีเวลาเนาะ
โอ้ มาเลย เล่นซะใหญ่เลย อ่ะไม่ได้ไปใส่ก็ประมาณนี้พี่น้องคลิปเราเดี๋ยว วันพรุ่งนี้มะรืนอากาศดีจะพาไปเล่น
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำกัน
คันมีน้ำคลองมาอั่นผ่าน
อืม
ผ่านนาเราแฮ่งสิม่วนคัก
ถ้าชลประทานมาได้พาไปเล่นน้ำชลประทานเอาเต็นท์มากลางเลยเอาลำโพงใหญ่ไปเปิดเลยครับ
อืม เปิด
ชวนทีมงานมาเล่นน้ำกัน แซ่บเนาะแซ่บอยู่เนาะ นะก็ขอบคุณของฝากจาก ครัวป่าไผ่ครับวันนี้ครัวป่าลิ้นจี่ขอบคุณมากครับ อืมสวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ ครัว
ครัวปลา
ครัวป่าลิ้นจี่แล้วครับ ถ้าเธอถ่ายตรงนี้อีกสักห้า อี พี นะ
จบ
เขาจะเรียกเธอป่าป่าลิ้นจี่จริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวจะพามาอั่น เอฟ ซี มาปีนกินบักลิ้นจี่อยู่
อืม อืม เทียบเลย
ปีนี้ดกมาก
อ่ะไปละสำหรับ อี พี นี้เราสองคนขอตัวไปแล้วครับน้อง
อืม
เธอตัดออกได้ไหมตรงนี้
<laughs> อืมไม่มีเวลาตัดหรอก
ก็ตัดให้พี่ออกนิดนึงได้ไหมครับมันเสียภาพพจน์พี่หมดเลยอะ
<laughs>
ถ้าเธอมันแต่เธอกอไปได้ไหมเมื่อกี้เธอกอปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ได้ไหม แสดงว่าของครัวป่าไผ่เขาเนี่ยเป็นแคบพอง แคบปองที่สดมาก
อืม
กินไปสดออกปากเลยครับพี่น้อง สดจริงๆ ตัดออกให้หน่อยนะ
อืม
ไม่ตัดก็ซูมห้อยหน่อยไหมเห็นตอนซูมหน่อยไหม พอเราไม่กล้ากินมันเดี๋ยวมันออกเอง
ไปแล้วเนาะ
เจอกันใหม่
เอฟ
อี พี หน้าพี่น้องเดี๋ยวลุงเด่นจะเตรียมตัวถ่ายคลิปต่อแล้ว <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปบ้านย่า เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาย่าก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้จะกลับมาพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่จะไปในต่อครับเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำกันพี่น้อง อี พี นี้ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัว ขอตัวไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่นะครับครัว
สาลิจี
ครัวลิ้นจี่ขอตัวไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณครัวป่าไผ่ด้วยนะครับให้ของฝากมานะครับแซ่บ
ย ค่ะขอบคุณคุณพ่อเนาะ
อันนี้จะไปฝากย่า
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ นี่นี่เอาไปให้พ่อด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราสั่งมากินใหม่ก็ได้
อืม อืมเหมาะ อืมเดี๋ยวเอาไปให้พ่อถุง
อืม
อืมเดี๋ยวพี่โทรสั่งเขาเลยแล้ว
อ๋อ ให้ให้ส่งไปให้พ่อเออแมนแมนแมน
ให้เขาส่งไปนู่นเลยไม่ต้อง เราไม่ต้องไปส่ง
เขาก็ต้องส่งดู
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ